นี่วันนี้ได้มาลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เป็นสวนที่บ้านเอง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแกะทุเรียนที่ง่ายๆกันนะครับ ทุกคนนี่นะ บางคนซื้อไปแล้วก็ทุเรียนยังไม่สุกแล้วเราต้องไปบ่มประมาณสองวันสามวันอย่างเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี เอาไว้ง่ายก่อน อันนี้เราเริ่มจากการเคาะฟังเสียงก่อนนะ เนี่ย เสียงถ้าเกิดมันสุกแล้วนะมันเสียงมันจะหลวมๆมันจะไม่แน่น อ่ะเดี๋ยวผมค่อยฟังก่อน อ่ะ อ่ะมันจะปุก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 อย่างเนี้ยมันมันจะไม่ตึกตึกตึกถ้าเกิดตึกตึกตึกอันนั้นคือแน่น เนี่ย อ่ะฮะ เนี่ย แบบเนี้ยมันผมคิดว่านะ มันน่าจะเป็นลักษณะของ อ่ากรอบนอกนุ่มในหรือว่าอาจอาจจะนิ่มนิดนึงแล้ว เพราะเสียงมันค่อนข้างจะชัดแล้ว เห็นไหม เห็นไหมปุกปุกอ่ะ หรือถ้าเกิดทุกคนไม่ไม่มั่นใจนะครับทุกคนกรีดดูให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้ แล้วเอานิ้วนิ้วจิ้มลองดู อ่ะมา เอาตรงนี้เลยดีกว่า กรีดเป็นเล็กๆสามเหลี่ยม อืมงัดงัด นี่นะ นี่ นี่เราจะเห็นเนื้อแล้ว ลองเอานิ้วจิ้มดู อุ้ยนิ่มจริงด้วยว่ะเนี่ยอันเนี้ย กินได้เลยทุกคน เดี๋ยวเราแกะกันเลยผมว่าแล้วเสียงเสียงอย่างนี้ไม่มีพลาด จำจำเสียงไว้นะครับ อ่ะ มันจะปูปูปูเสียงมันจะแบบหลวมๆอะฮะ อ่ะ แล้วเวลาทุกคนแกะนะฮะแนะนำว่าให้ให้มีผ้าก็ได้รองมือเอาไว้ หรือถ้าเกิดว่าโต๊ะเราลื่นหรือหรือเป็นพื้นลื่นนะครับแนะนำว่าหาอะไร รองก้นเอาไว้ก่อนอย่าให้ลูกมันวิ่งเพราะเดี๋ยวเวลาเราปักมีดลงไปฮะมันมีดจะวิ่งเข้าเข้าเข้าหาเรา การปักเข้าหาทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นภูอยู่ทุกคน เนี่ยปักกลางปักกลางภูให้ให้ลึกเลยใช้ มีดเล่มยาวนะอ่ะอันนี้ดูเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นภูก่อน อ่ะเอาภูแรกเลยเลยกว่า ลองดูสิอ่ะเนี่ยปักอย่างนี้นะครับ อืม ค่อยๆช้าๆนี่มีดถ้ามีดคมมันจะปอกง่ายนะ นี่ อืม นี่ผ้าจับ มา เสร็จแล้ว อันนี้ภูมันจะอยู่ระหว่างนี้อ่ะ นี่นี่เนี่ย จะออกมาสวยหรือเปล่าวะเนี่ย ลองดูปึ๊บ กลัวตัดภูผิดเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า ภูมันใหญ่นะ ลองดู อืม นี่ขนาดว่า <laughs> เอาผ้ารองอะทุกคนมันยังวิ่งเลย อืมยังวิ่งเลย อืม ส่วนมากผู้ชายจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่คนคนที่มีแฟนปอกให้จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่คนที่ไม่มีแฟนปอกเองอะ จะได้กินหรือเปล่า อืมภูใหญ่เอาเรื่อง ไม่หลุด กรีดตามภู ระวังมือนะครับไม่ต้องรีบมาก อืม ผู้หญิงคนไหนที่โสดอยู่แกะทุเรียนไม่เป็น ให้ผมไปไปไปช่วยแกะให้ได้ให้ได้นะ <laughs> เซลเซลเซล อ่าหลุดแล้วเห็นไหม อ่ะลองดูก่อนดิ เนี่ยผ่ามาเป็นภูอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่ฮะอันนี้มันจะหลุดมาแล้ว นี่แล้วเราก็ปาดอันนี้ออก นี่นะฮะ อืม อย่าบอกว่ายังอ่อนอยู่นะเนี่ยอ่อนอยู่เนี่ยเสียชื่อเลยนะ อ่ะ เสร็จบ้าง เอาผ้าจับครับทุกคนนี่นะฮะ นี่ ไปมีดปักเลยปึ๊บนี่นะฮะ อืม นี่อ่ะ ดูไปพร้อมๆกันปึ๊บ นี่นะ นี่โอ้โห เนื้อกรอบนอกนุ่มในกันทุกคนสวยมาก นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงแย้มดูเนื้อก่อนเปล่า อ่ะดูดู อ่ะแล้วสำหรับอันเนี้ยคือมันยังเหนียวอยู่เพราะว่าเขาเรียกว่าทุเรียนยัง ยังสดเหมือนมันยังไม่ลืมต้นนะนะเพราะมัน อ่ะเนี่ยเราก็ตัดอันนี้ออกหน่อยนึงฮะ นี่ชึบชึบชึบ แต่เวลาทำทุกคนพยายามระวังมือนะครับไม่ไม่ไม่ต้องรีบเยอะเกินไปนะฮะเดี๋ยวจะได้แผลมา อ่ะ อือหือ เอาเว้ยหลุดแล้วเว้ย ดูเนื้อดูเนื้อ ลองชิมมันเนี่ย อือหือ อร่อยอ่ะหวานหวานหวาน อือหือหวานมันด้วย ทุเรียนหมอนทอง อ่ะ นี่นะ อันนี้มันยังกรอบนอกนุ่มในมันเลยจะเหนียวนิดนึงทุกคนนี่เห็นไหมเสร็จแล้วอู้อย่างสวย อืมเห็นไหม นี่เนื้อฉ่ำๆเลยอย่างเนี้ยกรอบนอกนุ่มในอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้ดูตรงกลางนะ อ่ะเนี่ยดู เห็นแล้วนี่หืม เม็ดเล็กนิดเดียวเอง อือฮึ นี่ ยัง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 ไม่กิน ใส่จานไว้ก่อนใส่จานไว้ก่อน อ่ะมาไปพูดต่อไป สำหรับคนที่ถ้าเกิดกินวันเดียวไม่หมด ก็สามารถเอาเอาเอาแพ็คใส่กล่องนะฮะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับทุกคน นี่นะฮะ ใส่กล่องแล้วก็ปิดฝา นี่ อึ๊บอ่ะอันนี้เมื่อกี้ผมพาไว้แล้วโอ้โหอันนี้ภูใหญ่มาก อ่ะลองดูสิ ภูใหญ่จะเป็นแบบไหน อันนี้เราต้องตัดไส้กลางมาก่อนนะฮะ ไส้กลาง นี่ เพราะว่าทุเรียนมันยังสดนะฮะมันพอมันยังสดมันเขาเรียกว่ามันยังไม่สุกสุกหอมมันมันยังไงเวลาเราแกะออกจากเปลือกมันก็จะไม่หลุดทีเดียวหรอกครับ เนี่ย ปึ๊บ แนะนำให้ใช้ผ้านะครับผม เนี่ยผ้าหนาๆจับแบบนี้ นี่พลิกมาเราจะได้อย่างนี้ แล้วเราก็จะปาดตั้งแต่นี้เลยเนี่ย อ่ะ เอาผ้ารองปึ๊บ กะเข้าตรงกลาง นี่ ลงความลึกสักประมาณปลายมีดสักนิ้วหนึ่งอะฮะอืม เนี่ยแล้วก็ค่อยไปออกนี่ดูครับ อ่า โอ้โหภูใหญ่มาก นี่เห็นไหมทุกคนอืม เห็นไหมเห็นไหม อืม เท่ากับกล้ามเลยเท่ากับกล้ามเลยเท่ากับกล้ามเลย <laughs> โอ้โหเนื้อสวยมากทุกคนดูดิ อ่ะอันนี้ทุกคนจะสังเกตนะฮะมันจะยังไม่หลุดนะเพราะมันยังสดอยู่มันจะติดอยู่ อ่ะ เนี่ยเราใช้ประมาณปลายมีดนะเนี่ยค่อยๆซอกมา อืม แต่เน้นย้ำนะครับเอ่อสาวๆผู้หญิงนะครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าเกิดอืมไม่ถนัดพยายามเบาๆก่อนนะอย่าไปกดมีดให้แรงนะครับไม่ได้เดี๋ยวมันมันมีดแฉลบขึ้นมามันจะเจ็บนะ ไม่ใช่เจ็บดิได้แผล <laughs> อ่ะเนี่ยขนาดผมก็ ผมก็ไม่ได้ถนัดได้ยังไงแต่ก็แกะบ่อยอยู่ฮะเนี่ยฮะก็เลยมาแนะนำกันนะฮะทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอู้ออกแล้วครับอืม นี่เท่ากล้ามเลยเห็นไหม โอ้โหอ่ะดูเนื้อดูเนื้อ มันมันจะหลุดแล้ว อ่ะดูเนื้อข้างใน อันนี้ผมจะปาดมีดลงไม่ลึกนะแต่มันน่ากินมากทุกคน โอเค นี่นี่แค่สองภูเองนะฮะ สองภูเอง นี่ที่เหลือนะครับที่เหลืออันนี้แนะนำเวลาทุกคนปอกนะฮะให้ให้เอาผ้ารองนี่ตรงก้นก็ได้เนี่ยแล้วก็ตั้งอย่างนี้มันจะได้กันลื่นนะฮะนี่แล้วเราก็จับ นี่วินมันอย่าให้หลุดตรงนี้นะฮะ อันนี้เราก็หาดูภู ดูภูโอเคภูนี้มาอย่างนี้ปุ๊บปักเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดู จะเห็นหรือเปล่า อืมนี่หักมาปุ๊บ นี่ นี่นะครับ นี่ปักลงมานะฮะ อืม ไม่ต้องรีบนะครับทุกคนอ่าผู้หญิง พี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะแนะนำว่าไม่ไม่ต้องรีบเพราะถ้าเกิดเดี๋ยวเราเราเรารีบปักมีดลงไปเดี๋ยว มีดมันบิ่นเข้าหาตัวเองนะ อันตราย อ่าเนี่ยเสร็จแล้ว ปักมา อืมนี่นะครับ นี่ครับออกมาอย่างนี้ สมมุติถ้าเกิดเหมือนสมมุติเวลาเรา เหมือนตอนเวลาเราไปซื้อซื้อที่ร้านทุกคนสังเกตไหมว่าเขาจะกรีด เนี่ยปักลงร่องร่องร่องทีทีเดียวเลยแล้วเขาก็จะมาตัดทีหลังแต่นี่ผมสาธิตให้ให้ดูเป็นภูทุเรียนเลยนะ อืมเนี่ยปักเลย อืม อืม นี่นะครับ สองภู นี่เห็นไหม อ่า เนี่ยเราก็จะหลุดแบบภูอย่างนี้เลยคราวนี้เราก็สบายแล้ว เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน อ่ะเอาวางไว้ก่อนมา เวลาจับทุกครั้งใช้ผ้านะครับไม่นั้นเดี๋ยวมือเป็นรอยเจ็บเจ็บเลยแหละได้เลือด นี่ กรีดตรงกลางนะฮะ อืม นี่ฮะแล้วก็ปาดหัวพอเราปาดหัวทุกคนสังเกตว่ามันจะมีมีรอยอยู่นิดนึง เนี่ย มันจะมีรอยส่วนตรงนี้เขาเขาเรียกว่ามันจะเห็นเนื้ออ่าเห็นเนื้อแล้ว อันนี้มันยังไม่ถึงไส้ไส้นะฮะ นี่ปาด การปอกทุเรียนผมว่าก็เป็นการฝึกให้เราใจเย็นได้เหมือนกันนะ <laughs> นี่เราก็ปักเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่นะฮะ เดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวจับข้างล่างใช่ไหมฮะอ่ะเนี่ยเราก็จับตั้งแต่ผ่าแต่ปลายอย่างนี้นะ นี่นะอืม อ่ะดูนะครับติดหรือเปล่า ปึ๊บ อ่าเสร็จครับผมทุกคนนี่นะ นี่เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเห็นไหม นี่ อันนี้ทุเรียนมันยังมันยังสดมากนะครับทุกคนมันมันเขาเรียกมันยังไม่ลืมต้นมันเลยยังยังเหนียวอย่างนี้อยู่ เนี่ยมันยังติดนี่อยู่ น้ำลายย้อยเลยอ่าโอเคอันนี้ติดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใช้มีด เซาะอ่ะ ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆเซาะอ่ะเนี่ย อันนี้ค่อยๆเซาะอ่ะ ปึ๊บ อ่ะเอานิ้วแงะค่อยๆเดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวย อึ๊บอึ๊บอือเห็นไหมมันยังเหนียวติดอยู่เลยเพราะว่าทุเรียนเขาเรียกว่ามันยังเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในอยู่ครับ มันจะไม่เละเนื้อแบบนี้นะอ่าเห็นไหมอ่าออกมาเป็นนี่สวยแล้ว เห็นไหมดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อ เดี๋ยวผ่าดูเนื้อเลย นี่ ดูเนื้อครับทุกคนนี่เลยดูเนื้อเม็ดเล็กนิดเดียว หมอนทองนะฮะ เห็นไหมเราจะออกมาเป็นภูสวย ส่วนนี้ที่เหลืออ่ะ นี่พยายามนะเห็นไหมอ่ะออกมาสวยเลย ชิมชิมชิม หวานมันมาก ดูเนื้อ ไม่พอ กินทุเรียนหมดทั้งลูกแบบนี้ออกต้องกลับไปออกออกกำลังกายฟิตเนสเยอะเลยครับออกหนักเลยอย่างนี้ อันนี้ส่วนที่เหลือนะโอเคเดี๋ยวอันนี้ผมข้ามไปก่อนเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อที่เป็นภูเลย อันใหญ่เลย อ่ะอันนี้ภูใหญ่เมื่อกี้ ปึ๊บผ่าเลยทุกคนนี่ อืม นี่ อืม นี่นะฮะ อืมเศษปึ้งเหมือนเดิมครับทุกคน ผ้าจับ อย่างนี้ กรีดกลางกรีดกรีดกลางนี่นะฮะ นี่เลยกรีดกลางมานะครับ เห็นชัดหรือเปล่า อ่า นี่ มีดปักมีดลงปลายมีดลงประมาณสักนิ้วครึ่งฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหม อันนี้มันยังสดมากเลยมันยังจะเอาแบกออกสองข้างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแงะข้างหลังครับทุกคน ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวย นี่ ชึบ ยังไงมันก็ติดละ นะฮะ อืมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่อยๆแงะ มันยังเป็นกรอบนอกนุ่มในไงฮะเนี่ยมันเป็นกรอบนอกนุ่มในมันเลยเนื้อมันยังจะเหนียวอยู่นะฮะเห็นไหม อืมมันจะติดนี่เลย อ่ะมาอีกพลิกอีกข้างหนึ่ง พลิกข้างโอ้โห ยังเหนียว เดี๋ยว ใช้มีดค่อยๆเลาะ นี่ จิ๊บ ใจเย็นๆกินของดีๆอร่อยอร่อย แล้วเราก็จะได้อ่าฝึกปอกไปในตัวด้วยนี่ อึ๊บ นี่แงะค่อยๆแงะ นี่อึ๊บ อันนี้ภูใหญ่ เอาเอาแค่นี้ก่อน <laughs> อ่ะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูสิฮะ ดู โอเคใส่จานไว้ก่อน ให้ติดอยู่อีกภูหนึ่ง นี่นะฮะ อึ๊บอ่ะเนี่ย เตาะเสร็จ อ่าออกแล้ว เนี่ยฮะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าผมดึงดึงมันออกมาเนี่ยฮะเห็นไหม มันยังสดเลยฮะเนี่ยผมดึงมันออกมา อ่ะโอเค แล้วอีกภูหนึ่งภูใหญ่ ภูหนึ่งภูใหญ่ ตัดผ่ากลางเลย ใครที่กินทุเรียนอยู่แล้วน่าจะรู้อยู่อยู่กันแล้วมั้งฮะใครที่กินทุเรียนอยู่แล้วอย่าไปกินแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับพวกเหล้าเบียร์อะไรเนี้ยอย่าไปกินหรือว่า กินเหล้าเบียร์มาแล้วก็อย่าไปกินนะฮะ เอาไว้สักอีกวันหนึ่งเอาไว้กินดีกว่า อย่าไปกินวันเดียวกันเพราะว่าทุเรียนมันก็ ทำให้ตัวร้อนอยู่แล้วแล้วก็บวกกับแอลกอฮอล์อีกอย่าไปอย่าอย่าอย่าไปกินเลยครับอันนี้ไม่ไม่แนะนำนะครับอย่ากินเลย สมมุติถ้าเกิดวันนี้กินแอลกอฮอล์หรือกินเหล้าเบียร์ไปแล้วแนะนำให้ไปกินพรุ่งนี้เลยวันวันนี้อย่าไปกินนะ ถึงว่าจะรู้สึกว่า กินไม่เยอะหรือ เขาเรียกว่ายังไงอะแต่อย่าไปอย่าไปเสี่ยงเลยครับทุกคนอืม เพราะคนเฒ่าคนแก่เขาก็พูดมาแบบนี้นะเราก็บอกบอกเตือนกันไป อ่าผ่ากลางอึ๊บอืม อึ๊บ มา ตัวสุดท้ายผู้ใหญ่นี่ นี่โอ้โห ใหญ่จริงๆเดี๋ยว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  เอาอย่างนี้ มันยังสดมากเลย แต่ถ้าใครชอบกินที่แบบให้มันสุกให้ไม่ให้มันนิ่มเลยก็ จริงๆมันจะแกะง่ายกว่ากว่านี้เพราะว่าเนื้อมันจะไม่ไม่ติดเปลือกนะครับ เนื้อจะไม่ติดเปลือก แต่นี่ผมก็แกะไว้ใส่ตู้เย็นเหมือนกันนะนี่ อ่านี่ดู อุ้ยร่วง <laughs> ร่วงนี่โอ้อย่างสวยเลยทุกคนเนี่ย ร่วงก็สวยนะอืม สดจริงๆสดจากต้นทุกคนเนื้อยังแบบเหนียวเลยอ่ะยังเหนียวอยู่ อืม ค่อยๆแงะค่อยๆแงะเอ้ยหลุดแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่สวยแล้วอ่ะหลุดแล้วอือหือ นี่ฮะ นี่ <laughs> นี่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  อันนี้เนื้อเป็นกรอบนอกนุ่มนุ่มในอยู่นะฮะเนี่ยข้างข้างนอกยังดูเป็นแบบแข็งๆแต่ข้างในจะกรอบแล้ว น่ากินมาก ใส่จานไว้ก่อน นี่ดู มันยังสดมากมันแบบมันใส่ ไอ้นี่ยังเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันมันยังมันยังติดเปลือกอยู่เลยอ่ะอืม นี่ดูเลยอ่ะ เห็นไหมฮะกรอบนอกนุ่มใน ใครอยากกินบ้างใครอยากกินบ้าง อืม โอเค เสร็จละ ชิบชิบ มาเดี๋ยวให้ดูรูปเต็มๆกัน รูปเต็มๆกันจะสวย อืม นี่นะฮะ โอเคครับทุกคนนี่นะฮะทุเรียน ใครยังอ่าเคาะทุเรียนไม่เป็นฟังเสียงไม่เป็นหรือยังไงทักมาถามในทาง inbox ได้นะทุกคน เราแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ อยากให้ทุกคนกินทุเรียนได้อร่อย นี่ วันนี้ผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แค่อยากจะมาอาบอกเล่ากันฟังวิธีการแกะทุเรียนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอผมวันเดียวหมดเลย แล้วก็จะไม่ไปเล่นฟิตเนสด้วยค่อยไปเล่นอีกวันหนึ่ง <laughs> บ๊ายบาย